ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ได้มีโอกาส มานมัสการพระเจ้าร่วมกับพี่น้องเช้าวันนี้วันหนึ่ง น้องที่รักครับ ผมขอหนุนใจพี่น้องในเช้าวันนี้ณจุดนี้ที่พวกเรา ผ่าน สองสาม ปีที่ผ่านมา เมื่อสามปีที่แล้วเราคงไม่คิดว่า เราจะต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ แต่มาวันนี้พี่น้องที่รักครับ เมื่อมันเจอสงครามในชีวิตของเรา จนมาถึงตอนนี้พี่น้องผ่านสงครามนั้นมาหนึ่งครั้งแล้วนะครับ พี่น้องรู้สึกถึงชัยชนะในชีวิตของพี่น้องหรือยังครับ พี่น้องรู้สึกถึงความช่วยเหลือจากพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของพี่น้องบ้างไหมครับ สำหรับผมนี่คือชัยชนะครั้งที่หนึ่ง ผมเข้าใจว่า เราจะเจอสงครามอีกหลายๆครั้งในชีวิตของเรา แต่ท่ามกลางสงครามนั้นพระเจ้าจะเป็นพระบิดาในชีวิตของเราตลอดไปฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า เราจะมีโอกาสนมัสการพระเจ้าด้วยเพลงบทนี้ด้วยกันนะครับ เป็นความอธิษฐานของเรา พระเจ้าพระบิดานิรันดร์ พระ เจ้า พระบิดานิรันดร์ พระองค์เท่านั้น ที่ข้านมัสการ พระเยซู ทรงเป็นความหวังของข้าพระองค์ทั้งหลาย ทรงเป็นความหวัง ของใจ ข้าพึงอาศัย เชื่อใน พระองค์เท่านั้น พระเมตตาของพระองค์หลั่งมาในชีวิตของเรา ในท่ามกลางสงครามที่ข้าพระองค์ไร้ทางสู้พระเจ้าค่ะ พระเมตตาของพระองค์หลั่งลงมา วางใจพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าจะวางใจพระองค์ตลอดไป ความรักพระองค์มันคงโอบล้อมตัวข้า ตลอดชีวิตข้างหน้า จะขอพึ่งพาพระคุณ นมัสการพระเจ้าอีกสักครั้งดีไหมครับ เพราะพระเจ้าเป็นพระบิดานิรันดร์ พระ เจ้า พระบิดานิรันดร์ พระองค์เท่านั้น ที่ข้านมัสการพระเยซูผู้เป็นความหวังของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระเยซู ผู้เป็นความหวังของใจ ข้าพึงอาศัย เชื่อในพระองค์เท่านั้นพระเมตตาของพระองค์หลั่งมาในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระเมตตา หลั่งมาดังฝนชุ่มช่ำเมื่อเดินในน้ำพระทัย ข้าจะวางใจ พระองค์ ตลอดไป ความรักพระองค์มันคงโอบล้อมตัวข้า ตลอดชีวิตตลอดชีวิตของเราจะมั่นใจในพระเมตตาของพระเจ้าที่หลั่งลงมาในชีวิตของเราแบบฝนช่างหา สรรเสริญพระองค์ พระเมตตา หลั่งมาดังฝนชุ่มช่ำ เมื่อเดินในน้ำพระทัย ข้าจะวางใจ พระองค์ตลอดไป ความรักพระองค์มันคงโอบล้อมตัวข้า ตลอดชีวิตข้างหน้า จะขอพึ่งพาพระคุณ พี่น้องที่รักครับ ในเช้าวันนี้บอกกับตัวเองดีไหมครับ ตลอดชีวิตที่ยังเหลือข้างหน้า แต่ขอพึ่งพาพระคุณของพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้านะครับ ขอให้คนที่ตั้งใจที่จะพึ่งพาพระคุณพระเจ้านะครับลุกขึ้นนมัสการพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้ครับ เราจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยสุดใจของเรานะครับ พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะเป็นผู้เสริมกำลังให้กับเราทั้งหลายให้เป็นเหมือนนกอินทรีเราจะบินไปไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับเสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระเจ้า เข้ามารับกำลังด้วยกันครับ หลายปีแล้วนะครับที่ทุกคนไม่ได้มานมัสการพระเจ้าที่พระวิหารของพระเจ้าวันนี้เต็มที่เลยครับพี่น้องที่รักครับ เสริมกำลัง เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเราเสริมกำลังใหม่ เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์และเมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์พระเจ้าครอบครองชั่วนิรันดร์ทรงเป็น ความหวังและเรี่ยวแรง ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนี้ คือองค์ผู้ไม่อ่อนแรงหรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูเราขึ้นด้วยปีขอแบบสุดกำลังได้ไหมครับเสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์ ฮาเลลูยา เสริมกำลัง เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์และเมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์พระเจ้าครอบครองชั่วนิ รันดร์ทรงเป็น ความหวังและเรี่ยวแรง ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนี้ คือองค์ผู้ไม่อ่อนแรงหรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน ทรงผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์สรรเสริญพระองค์ ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนี้ คือองค์ผู้ไม่อ่อนแรงหรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน สุดท้ายด้วยกันพี่น้องที่รักครับเราจะเป็นผู้ที่ได้รับการเจิมจากพระเจ้าผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิจนิรันดร์ในชีวิตของเรา ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ใช่แล้วพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนิจ ไม่เคยอ่อนแรงหรืออ่อนล้าในการดำเนินชีวิตของเราฮาเลลูยา ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูเราขึ้นด้วยและเราจะเข้ามารับพระเมตตาของพระเจ้าด้วยกันเมตตาหลั่งมา เมตตาหลั่งมาลินหลั่งมาพาให้ชื่นบานเมตตาหลั่งมามาดุจฝนชื่นใจเมตตาหลั่งมาเมตตาหลั่งมาในชีวิตของเรา สรรเสริญพระองค์ด้วยกันครับ เมตตาหลั่งมาลินหลั่งมาพาให้ชื่นบานเมตตาหลั่งมามาดุจฝนชื่นใจเมตตาหลั่งมาพระพระพรลงมาสู่ทุกคนเฮโฮเรามารับพระเมตตา เฮ โฮเรามารับพระเมตตาเฮ โฮเรามารับพระคุณเฮโฮเราจะร้องเฮโฮเรามารับพระเมตตา เฮ โฮเรามารับพระเมตตาเฮ โฮเรามารับพระคุณเฮ โฮเรามาร้องงั้นขอเสียงผู้หญิงนิดนึงครับเมตตาหลังมาลินหลังมาผู้หญิงนมัสการพระเจ้าด้วยกันครับ สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา อ่ะเรามาฟังเสียงผู้ชายด้วยกันนะครับสุดใจของเรานะครับ เมตตา เมตตาหลั่งมาลินหลั่งมาพาให้ชื่นบานเมตตาหลั่งมามาดุจฝนชื่นใจเมตตาหลั่งมาเพราะพระพรลงมาสู่พร้อมกันแล้วครับเฮโฮเรามารับพระเมตตา เฮโฮเรามารับพระเมตตาเฮ โฮเรามารับพระคุณเฮโฮเรามาร้องรำจนเฮโฮเรามารับพระเมตตา เฮ โฮเรามารับพระเมตตาเฮ โฮเรามารับพระคุณเฮโฮเราสุดท้ายด้วยกันครับเฮโฮเรามารับพระเมตตาเรามารับพระคุณ เฮ โฮเรามารับพระเมตตาเฮโฮเรามารับพระคุณเฮ โฮเราแล้วเราขอฝากชีวิตของเราอยู่ในพระองค์ ชีวิตเราอยู่ในพระองค์สรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน มอบความหวังของเราไว้ในพระเจ้า เพราะชีวิตเราอยู่ในพระองค์ ชีวิตเราอยู่ในพระองค์และกำลังเราอยู่ในพระองค์และความหวังเราอยู่ในพระองค์ในพระสรรเสริญพระเจ้าด้วยสุดใจของเรา สรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยา สรรเสริญด้วยสุดสิ้นกำลังด้วยสุดสิ้นชีวิตด้วยสุดสิ้นจิตใจ ความวางใจอยู่ในพระองค์ งค์ชีวิตเราอยู่ในพระองค์และกำลังก็อยู่ในพระองค์และความหวังเราอยู่ในพระใช่แล้วพระเจ้าชีวิตเราอยู่ในพระองค์ ชีวิตเราอยู่ในพระองค์และกำลังก็อยู่ในพระองค์และความหวังเราอยู่ในพระ ขอผู้ที่ชีวิตของพระองค์อยู่ในเราสรรเสริญพระเจ้าด้วยสุดใจ สรรเสริญพระองค์ ดวงจิต ข้าจะสรรเสริญด้วยสุดสิ้นกำลังด้วยสุดสิ้นชีวิตด้วยสุดสิ้นจิตใจสุดชีวิตของเราได้ไงครับชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ฮาเลลูยา ชีวิตเราอยู่ในพระองค์และกำลังเราอยู่ในพระองค์และความหวังเราอยู่ในพระองค์ในพระสุดท้ายด้วยกันครับชีวิตชีวิตเราอยู่ในพระองค์และกำลังเราอยู่ในพระองค์และความหวังเราอยู่ในพระองค์ในพระในพระองค์เราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ ในพระองค์ในพระองค์สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา วันนี้พี่น้องอยู่ในพระเจ้าฮาเลลูยา ชีวิตพี่น้องอยู่ในพระเจ้าฮาเลลูยา ความหวังพี่น้องอยู่ในพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ขอเชิญพี่น้องนั่งลงนะครับ แต่ขอให้พี่น้องยังคงนมัสการพระเจ้า อยู่กับผมในเวลานี้อยู่กับพระเจ้าในเวลานี้อยู่กับพวกเราทุกคนในเวลานี้ และเปิดใจของพี่น้องออก ให้พระเจ้าเข้ามาเติมเต็มในภายในใจของพี่น้อง ขอพระวจนะของพระเจ้า ที่จะหนุนน้ำใจพี่น้องในเช้าวันนี้ บอกกับเราในสดุดีบอกว่า ข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขา ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากไหน ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์จะไม่ให้เท้าของท่านพลาดไป พระองค์จะทรงอารักขาท่านจะไม่เคลิ้มไป ดูเถิด พระองค์ผู้ทรงอารักขาอิสราเอลจะไม่ทรงหลับสนิทไม่นิทรา พระเจ้าจะอารักขาการเข้าออกของท่าน ตั้งแต่กาลบัดนี้สืบไปเป็นนิจนิรันดร์ สรรเสริญพระเจ้า เมื่อข้าเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือ มาจากที่ใด ความช่วยเหลือมาจากพระเจ้า แห่งความหวังที่ไม่เคยสิ้นไป ในทุกคืนวัน และในทุกคืนวัน อยู่ในน้ำพระทัย ไม่ว่าจะเจอกับเหตุการณ์ใดก็ตาม ไม่ ว่าต้องเจออะไรจะขอไว้วางใจพระองค์ ด้วยสุดใจของเรา ว่ามีพระองค์ ทรงเฝ้าดูแลอยู่เป็นนิจ จะไม่หลับสนิทไม่นิทรา ที่ลี้ภัยในทุกเวลา พระเจ้าของข้า ผู้อารักขา ทรงเป็นร่มเงาแห่งชีวิต เป็นที่กำบังและคุ้มภัย จะไม่ให้เท้าข้าพลาดไป พระเจ้าของข้า องค์พระศิลา ทรงนำข้าเดินอย่างมั่นคง ใช่แล้วพระเจ้าข้า เมื่อข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขาข้าพระองค์จะรู้ ว่าพระเจ้าทรงอยู่กับข้าพระองค์ เมื่อข้าเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือ มาจากที่ใด สรรเสริญพระองค์ ความช่วยเหลือมาจากพระเจ้า แห่งความหวัง ที่ไม่เคยสิ้นไปและในทุกคืนวันเราจะสรรเสริญพระองค์และใน ทุกคืนวันข้ามั่นใจ อยู่ในพระทัย ไม่ ว่าต้องเจออะไร จะขอไว้วางใจ ว่ามีพระองค์ทรงเฝ้าดูแลอยู่เป็นนิจ จะไม่หลับสนิทไม่นิทรา ที่ลี้ภัยในทุกเวลา พระเจ้าของข้า ผู้อารักขา ทรงเป็นร่มเงาแห่งชีวิต เป็นที่กำบังและคุ้มภัย จะไม่ให้เท้าข้าพลาดไป เราจะไม่ผิดพลาด เพราะพระเจ้าทรงเฝ้าดูแลอยู่เป็นนิจฮาเลลูยายืนขึ้นนมัสการพระเจ้าด้วยสุดใจของเราครับ ทรงเฝ้าดูแลอยู่เป็นนิจขอพี่น้องยืนขึ้นนมัสการพระเจ้าด้วยกันด้วยสุดใจของเราเพราะพระเจ้าไม่เคยหลับสนิทไม่เคยนิทราในชีวิตของเราฮาเลลูยา ในทุกเวลา พระเจ้าของข้า ผู้อารักขา ทรงเป็นร่มเงาแห่งชีวิต เป็นที่กำบังและคุ้มภัย จะไม่ให้เท้าข้าพลาดไป พระเจ้าของข้า องค์พระศิลาทรงนำข้าเดินอย่างมั่นคง ใช่แล้วพระเจ้าข้า ข้าพระองค์จะเดินตามพระองค์อย่างมั่นคงเพราะพระองค์ทรงเป็นความมั่นคงในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่พลาดในทางของพระองค์ข้าพระองค์จะรักษาทางของพระองค์ไว้เพราะข้าพระองค์รู้ว่าพระเจ้าจับตาดูข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่พระองค์ดูแลข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่เป็นนิจ ฮาเลลูยา ทรงเฝ้าดูแลข้าพระองค์ทั้งหลายชั่วนิจนิรันดร์ ไม่หลับสนิท พระองค์ไม่นิทรา ทรงเฝ้าดูแลอยู่เป็นนิจ จะไม่หลับสนิทไม่นิทรา ที่ลี้ภัยในทุกเวลา พระเจ้าของข้า ผู้อารักขา ทรงเป็นร่มเงาแห่งชีวิต ที่กำบังและคุ้มภัย จะไม่ให้เท้าข้าพลาดไป พระเจ้าของข้า องค์พระศิลา ทรงนำข้าเดินอย่างมั่นคง พี่น้องที่รักครับ วันนี้เราอาจจะเหนื่อยล้าและอ่อนแรง แต่พระเจ้าจะเป็นกำลังให้กับเรา พระองค์จะนำเราเดินอย่างมั่นคง เราจะสรรเสริญพระเจ้าเป็นนิจฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระองค์ในความยิ่งใหญ่ และพระเมตตาของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พี่น้องที่รักครับเมื่อเราพูดถึงว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เป็นที่ลี้ภัยของเรา เราไม่ได้มองอยู่แค่ในโลกนี้ แต่ที่เรามองก็คือเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรง นำเราพ้นจากความผิดความบาปมาเป็นลูกของพระเจ้าพระองค์ดูเราทั้งโลกนี้และโลกหน้าแต่เราจะพิสูจน์ว่าพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่ในโลกหน้าจริงหรือคำสัญญาเป็นจริงก็ในโลกนี้แหละครับเราพิสูจน์พระเจ้าได้พระคัมภีร์ถึงบอกว่าและนี่คือความมั่นใจที่เรามีต่อพระองค์คือถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์พระองค์ทรงโปรดฟังเรา แต่เรารู้ว่าพระองค์ดูแลเราเป็นนิจคำว่าเป็นนิจไม่ใช่คือแค่โลกนี้คำว่าเป็นนิจหมายถึงนิจนิรันดรเพราะพระเจ้าไม่เคยหลับสนิทและนิทราโลกนี้พระเจ้าดูแลเราหลังจากโลกนี้พระเจ้าก็จะดูแลเราต่อไป ทรงเฝ้าดูแลอยู่เป็นนิจ จะไม่หลับสนิทเนื้อนิทรา ที่ลี้ภัยในทุกเวลา พระเจ้าของข้า ผู้อารักขาอีกครั้งด้วยกันครับ ทรงเป็นร่มเงาแห่งชีวิต เป็นที่กำบังและคุ้มภัย จะไม่ให้ท้าคาดพลาดไป พระเจ้าของข้า องค์พระศิลา ทรงนำเดินอย่างมั่นคง ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าขออวยพรเหนือพระวจนะของพระองค์ที่จะมาถึงข้าพงหลายที่หลายจะมีความเข้าใจในพระวจนะของพระองค์และจะนำพระวจนะของพระเจ้าไปใช้ในชีวิตต่อไปขอพระวิญญาณของพระเจ้าโปรดนำพาทุกคนที่นี่ไม่ว่าพี่น้องจะรู้จักพระเจ้าหรือไม่รู้จักก็ตามเวลานี้ขอพระวิญญาณของพระเจ้าช่วยเหลือพระองค์เจ้าข้าเพื่อพี่น้องจะมีความเข้าใจในพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน